ส่องธุรกิจและการตลาดจีนในวันนี้เป็นตอนที่ 35 นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่พ้นเรื่องของแจ็คหม่าฮะ โอ้โห แจ็คหม่านี่มาประมาณ 3 ตอนติดต่อกันแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นแจ็คหม่าเขากำลังเข้าไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ โดยใช้บริษัทของเขาก็คือ Ant Finance นะครับ ซึ่ง Ant Finance เนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการเงินอะที่จริงมันเริ่มต้นมาจาก ALipay นะครับ ซึ่ง ALipay ก็คือเป็นแค่ตัวกระเป๋าเงินออนไลน์เอาไว้ใช้จ่ายในการซื้อของทางเถาเป่ากับ Alibaba ของเขาเองนะครับ ทีเนี้ยนานๆไปฮะ เริ่มที่ว่าเอ้ยเห็นเงินเข้ามาเยอะๆปุ๊บแล้วก็รู้ว่าลูกค้าใช้จ่ายกันยังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มปล่อยกู้ครับ ที่จริงปล่อยกู้มาเนี่ยประมาณ 3-4 ปีที่ผ่านมาแล้วนะ ค่อยๆทีละนิดทีละนิด ทีนี้อย่างคราวที่แล้วที่ผมบอกว่าเขากำลังจะเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์เพื่อระดมทุนปุ๊บก็โดนรัฐบาลจีนเบรกถูกไหมแล้วเขาเนี่ยครับไม่ใช่เบรกธรรมดาแล้วฮะอันนี้ค่อนข้างจะโดนแบบว่าเบรกแบบถาวรแล้วนะใกล้ใกล้จะมีคำว่าถาวรแล้ว เพราะว่าทางธนาคารกลางจีนนะครับเขาร่างระเบียบออกมาแล้วครับว่าไม่อนุญาตให้บริษัทที่ไม่ใช่ธนาคาร ปล่อยเครดิตหรือว่าเงินกู้ครับ ยังไงเดี๋ยวติดตามรายละเอียดกันได้นะครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของผมนะครับ ก็รีบกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆวันนะครับสำหรับชุดวิดีโอนี้เป็นชุดวิดีโอเกี่ยวกับส่องธุรกิจและการตลาดจีน ที่จริงแล้วยังมีชุดวิดีโออีกหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์ หาเงินออนไลน์ สั่งของจากจีนนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพวกการหารายได้เสริม อาชีพเสริม ที่จริงยังมีอีกเยอะแยะมากมายครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับสำหรับวันนี้ครับอย่างที่เกริ่นนำไปแล้ว แจ็คหม่าเนี่ยโดนหนักต่อเนื่องนะครับ ที่จริงคราวนี้เองเนี่ยไม่ใช่แค่แจ็คหม่าที่โดนนะครับ ทาง WeChat Pay ก็โดนไปด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวเล็กๆนะครับ บริษัทเล็กๆ ที่เล่นเกี่ยวกับการเงินพวกเนี้ยก็โดนไปทั้งหมดนะครับ เพราะที่จริงแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกก่อนเลยว่า ธุรกิจอะไรนะครับที่มันเป็นเหมือนแบบรากฐาน ในการใช้ชีวิตของประชาชนจีนนั้นนะ รัฐบาลจีนเขาควบคุมทั้งหมดนะครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่แค่ควบคุมปกติก็คือเขาเป็นเจ้าของเลยนะครับ ทีเนี้ยธนาคารเนี่ยก็มี ทั้งที่เขาเข้าไปควบคุมแล้วก็ทั้งที่เขาเป็นเจ้าของนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับการเงินที่มันเป็นพื้นฐานใช่ไหมประชาชนทั่วไปนะครับโดยเฉพาะประชาชนจีนเนี่ยที่มีประมาณ 1,400 ล้านคนนี่เนี่ยก็ต้องใช้เงิน นะครับแล้วก็ต้องมีการกู้เงินถูกไหม มันเป็นเรื่องปกติที่ต้องมีการกู้เงินและปกติเวลาที่จะกู้เงินก็จะต้องผ่านธนาคารซึ่งก็เหมือนประเทศไทยนะครับแต่ทีนี้เนี่ย ทางแจ็คหม่าเองนะครับเขาเปิด Alipay มานานแล้วแหละนะครับมาประมาณ20 ปีแล้วแหละก็คือเปิดมาพร้อมๆกับเถาเป่าของเขานะครับซึ่งตอนแรกอ่ะเขาทำเถาเป่าขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อที่จะเป็นศูนย์กลางหรือว่าตัวกลางเนี่ย สำหรับคนซื้อแล้วก็คนขายของออนไลน์นะครับซึ่งพอเกิดตัวกลางที่เป็นเขาขึ้นแล้วเนี่ยแล้วมันเกิดที่ว่าเอ้ยผู้ซื้อไม่กล้าจ่ายเงินให้ผู้ขายนะครับ ก็เขาก็เลยตั้ง Alipay นี่แหละขึ้นมานะครับเพื่อที่ว่าเหมือนแบบว่ารับประกันนะถ้าสมมติว่าสินค้าของผู้ขายไม่ส่งไป เดี๋ยวทาง Alipay จะไม่จ่ายเงินให้กับร้านค้านะครับแล้วจะคืนไปให้กับผู้ซื้อเองนะครับหรือว่าได้ของแต่ของมีปัญหานะครับทาง Alipay ก็จะจัดการให้โดยการให้คุณยื่นอุทธรณ์มาก่อนนะครับแล้วก็มีหลักฐานว่าของเสียหายหรือว่าอะไรยังไงเขาก็จะทำการคืนให้ผู้ซื้ออะไรประมาณนี้คือเป็นตัวกลางและทีนี้พอมันเป็นตัวกลางแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ ค้าขายออนไลน์จีนเติบโตมากนะครับแล้วก็ ผมถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกก็แล้วกันนะครับอันดับหนึ่งของโลกเลยแต่ที่จริงมันก็ ไล่เลี่ยกันระหว่างทางอเมริกานะครับกับจีนเนี่ยมันจะเบียดกันไปเบียดกันมาตลอดแต่อีกไม่นานจีนก็ต้องอันดับหนึ่งแน่นอนนะครับเพราะว่าแค่ประชากรของเขาก็ประมาณ 1,400 ล้านคนแล้วนะครับทางอเมริกายังมีแค่ไม่กี่ร้อยล้านคนพอเขา เป็นตัวกลางใช่ไหมครับแล้วคนซื้อของเยอะแยะมากมายเอาง่ายๆมีมูลค่าหลายล้านล้านหลายล้านล้านบาทอ่ะ แล้วเขาเป็นตัวกลางอยู่เนี่ยเขาเห็นเงินอยู่ในนี้อยู่ตลอดถูกไหมฮะ แล้วก็รู้ด้วยว่าแต่ละคนใช้เงินแบบไหน นะครับคนนี้ใช้เงินเดือนละ10,000 หยวน10,000 หยวนก็ประมาณ 50,000 บาทในการซื้อของนะครับคนนี้ใช้1,000 หยวนคนนี้ใช้เป็นแสนหยวนคนนี้ใช้เป็นล้านหยวนอย่างเงี้ย เขาเริ่มเห็นแล้วฮะแล้วทำไงฮะ อัลกอริทึมของเขาอัลกอริทึมพูดทับศัพท์นิดนึงนะฮะอัลกอริทึมก็คือเป็นระบบ นะครับทางคอมพิวเตอร์นี่แหละที่สามารถวิเคราะห์การใช้เงินของผู้ซื้อได้ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ เขาก็สามารถที่จะปล่อยกู้ได้ไงที่จริงฟังแล้วมันเหมือนธนาคารไหมครับปกติเวลาเราจะกู้เงินที่ธนาคารเขาทำอะไรกันบ้างครับขอ statement นะครับเอา statement มา6 เดือนปีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่ธนาคารของเขาที่คุณไปเดินบัญชีคุณก็ต้องไปเอาของธนาคารอื่นมาถูกไหมเอามาให้ดูว่าเดินบัญชียังไงนะครับแล้วก็คุณทำธุรกิจอะไร นะหรือว่าถ้าคุณไม่ได้ทำธุรกิจคุณมีรายได้กี่ทางนะครับเสร็จปุ๊บมาดูค่าใช้จ่ายคุณมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างมีลูกกี่คนมีเมียกี่คน <laughs> พูดติดตลกนิดนึงนะมีลูกกี่คนมีภรรยามีพ่อแม่นะครับแล้วอะไร เขาก็มาบวกลบอย่างเงี้ยฮะบวกลบคูณหารรายได้กับค่าใช้จ่ายของคุณแล้วเขาก็ไปวิเคราะห์นะครับพิจารณาแล้วบางครั้งก็เอาไปใส่ระบบดูว่าเฮ้ย สุดท้ายแล้วคุณควรจะได้เงินกู้วงเงินเท่าไหร่ นะครับแล้วคนก็มาดูอีกทีว่าเอ๊ะคนนี้ดูแล้วมีไฟแรงไหมเขาทำงานอะไรดูน่าเชื่อถือไหมเขาก็สืบจากคนอีกนะครับนอกจากที่จะดูจากทางคอมพิวเตอร์ในโปรแกรมที่วิเคราะห์ของธนาคารแล้วอันนี้มันเป็นขั้นตอนอย่างนี้และปกติขั้นตอนของธนาคารส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ1เดือนนะ1เดือนบวกลบแต่ไอ้นี่ไม่ใช่ฮะมันไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรเลยเพราะว่าระบบมันเก็บข้อมูลไว้อยู่แล้วนะครับเสร็จปุ๊บนะครับตั้งแต่ 3 4 5 ปีที่ผ่านมา คนที่ใช้ ALipay อยู่แล้วเนี่ยจะเจอระบบของ ALipay บอกว่าคุณสามารถกู้เงินได้เท่าไหร่นะอย่างผมเองเนี่ยเจียวเขาใช้ ALipay เป็นประจำก็จะมีมาละเริ่มแรกก็มาเอ้ยคุณสามารถกู้ได้ 2,000 หยวน คูณ 5 เข้าไปนะ 2,000 หยวนประมาณ 10,000 บาทคุณสามารถกู้ได้ 10,000 หยวนคุณสามารถกู้ได้ 20,000 มันขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งใช้แล้วจ่ายดีวงเงินมันก็ขึ้นไปเองโดยอัตโนมัติ นะฮะภายในปีเดียวเนี่ยวงเงินอาจจะขึ้นไปได้ 2-3 ครั้ง ซึ่งไม่มีคนทำนะระบบเขาอัตโนมัติหมดคือออโต้หมดเลย เนี่ยแหละครับพอมันเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ดูแล้วเงินมันดีถูกไหมครับเพราะว่าคนที่ปล่อยกู้เนี่ยก็คือAlipay หรือว่าตอนนี้เขาใช้ Ant Finance มาคุม ALipay เนี่ยนะก็คือ ALipay อยู่ในเป็นหนึ่งในสินค้าของ Ant Finance นั่นเองนะครับตอนนี้เขาแยกออกมาหลายอย่างมาก ทีนี้ มันเกิดอะไรขึ้นครับที่จริงแล้วมันเริ่มต้นจากเงินของคนอื่น เงินจากของคนอื่นเลยนะเพราะว่าผู้ซื้อมาฝากเงินไว้อยู่ตรงกลางใช่ไหม แล้วทาง ALipay เนี่ยเขากักเงินไว้อยู่ที่ประมาณ15วันอยู่แล้วนะ15ถึง21วันเขากักไว้อยู่แล้วนะตอนแรกเขาไม่ได้ตั้งใจกักไว้อย่างนี้เขากักไว้หรือกักไว้นะเดี๋ยวคนไม่เข้าใจคำว่ากักเขากักไว้เพื่อที่ว่าถ้ามีปัญหากับผู้ซื้อผู้ขายมันจะคืนเงินได้ทันไงเพราะกว่าจะส่งของบางที1สัปดาห์2สัปดาห์นะ7วันถึง14วันนะบางทีเขาก็เลยเลทไปเป็น21วันกว่าจะแบบว่า มีข้อพิพาทยื่นอุทธรณ์กันแล้วก็คืนเงินให้กันได้อะไรประมาณนั้นทีเนี้ยมันมีช่วงประมาณเนี้ยครับ 15 วันหรือครึ่งเดือนนั้นน่ะที่เขาได้เงินมามหาศาลอยู่นั้นเขาเลยระหว่างนั้นเขาเลยสามารถเอาเงินไปปล่อยกู้ได้ ก็เลยเขาเรียกว่าจับเสือมือเปล่าได้ดอกเบี้ยจากเงินที่ตัวเองไม่ได้ลงทุนไงแต่ผมจะบอกก่อนว่าการที่เขาทำระบบเขาใช้เงินตัวเองอยู่แล้วถูกไหมครับใช้เงินของบริษัทเขาอยู่แล้วแต่ว่าตรงกลางตรงเนี้ยมันเป็นเงินของคนอื่น พอเขาทำอย่างนี้ปุ๊บโอ้โหมันมหาศาลไง ได้ดอกแล้วเขาคิดดอกเบี้ยไม่แพงเท่าไหร่นะครับปีหนึ่งก็ไม่ถึง 10% นะครับทีเนี้ยมันก็หมุนไปหมุนมาเงินตรงกลางตรงเนี้ยนะครับจากมันเล็กๆนะฮะเขาก็แยกตั้งออกมาเป็นตัวที่เกี่ยวกับกู้โดยเฉพาะเงินจากกำไรตรงนี้ก็เอาไปปล่อยกู้ปล่อยกู้ปล่อยกู้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ ทีนี้เมื่อปีคศ 2020 หรือว่าปีพศ 2563 นะครับเขาก็เลยจะเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์เพื่อระดมทุนซึ่งเป็นการระดมทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ลงทุนไม่สำเร็จเพราะรัฐบาลจีนเบรกไว้ก่อนนั่นเองนะครับทีเนี้ยยาวเลยนะอันนี้ผมพูดมาให้ยาวให้คุณได้รู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับทีเนี้ยที่จริงแล้ว Alipay ก็มีคู่หูคู่ปรับก็คือ WeChat Pay นะครับแต่ว่า WeChat Pay เนี่ยมาเปิดทีหลัง Alipay เพราะ WeChat เนี่ยเขามาเปิดน่าจะทีหลังประมาณไม่กี่ปีนะก็ไม่ได้นานมากแต่ว่าก็เป็นน้องๆของ Alipay WeChat เนี่ยก็คือเหมือน Line ฮะเหมือน Line ที่เราใช้นะครับและ Line เดี๋ยวนี้ก็มี Line Pay นะ WeChat เนี่ยก็เป็นเหมือน Line ของคนจีนนั่นเองนะครับแล้วก็ เวลาจะจ่ายเงินจ่ายแล้วก็ใช้ WeChat Pay กันนะดังนั้นก็คือเป็นคู่หูคู่ปรับกันมาตลอดทีนี้ก็โดนไปกันหมดนะครับทีนี้เนี่ยข่าวที่ออกมานะครับก็มีหลายสำนักออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มันจะมี เขาเรียกว่าเป็น สำนวนกฎหมายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยหลายข้อนะครับที่เขาพูดมาว่าเอ้ยบริษัทต้องมีรัฐบาลมีคนที่อะไรนั่นนี่นะจดทะเบียนมีหุ้นมีอะไรโอ้โหผมเลยไม่เอามาพูดในที่นี้เพราะว่าฟังแล้วง่วงนอนนะครับผมก็เลยอยากจะบอกแค่นี้แหละว่าจุดสำคัญก็คือตอนนี้เขาร่างระเบียบออกมาแล้วโดยที่ยังไม่ได้ออกกฎหมายนะแต่ผมเชื่อว่าทางรัฐบาลจีนเองนะครับจะต้องออกกฎใหม่ขึ้นมากฎหนึ่งที่ทางรัฐบาลจะต้องได้เข้าไปควบคุมบริษัทแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เขายังไม่ใช่ธนาคารกันแต่อาจจะปรับใช้ชื่อใหม่ที่เป็นสถาบันการเงินที่สามารถให้เครดิตหรือว่าปล่อยกู้ให้กับประชาชนได้อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งพอเมื่อไหร่ที่รัฐบาลเข้าไปควบคุมปุ๊บพูดง่ายๆก็คือไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้นะ <laughs> ทีเนี้ยผมบอกตรงเลยว่าแจ็คหม่าเริ่มไม่สนุกนะครับแจ็คหม่าไม่สนุกแน่นอนเพราะว่าเมื่อไหร่ที่รัฐบาลจีนเข้ามาควบคุมแบบเข้มงวดนั้นน่ะ เขาจะติดกรอบไปหมดอ่ะอยากจะทำนั่นทำนี่ก็ทำไม่ได้ถูกไหมฮะแต่เขาก็ต้องยอมแหละเพราะว่าทางประเทศจีนคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาปกครองนะครับแบบคอมมิวนิสต์ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อยู่แล้วนะครับยังไงแจ็คหม่าก็ต้องยอมนะครับ <laughs> สิ่งที่ผมอยากจะบอกไว้ก็คือทางรัฐบาลจีนเขาเป็นห่วงครับว่า ทางกลุ่มที่เป็นสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารนั้นน่ะ กำลังจะมาผูกขาดด้านการเงินอีกอ้าวเรื่องผูกขาดอีกแล้วนะครับเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยผมเคยพูดเรื่องแจ็คหม่าไปเกี่ยวกับว่าทางแจ็คหม่าก็โดนเรื่องที่ว่าเถาเป่าผูกขาดทางการค้านะครับทีเนี้ย ALipay โดนผูกขาดด้านการเงินอีกนะครับโอ้โหโดนผูกขาดแบบทั้งหมดเลยดังนั้นก็คือกลุ่มธุรกิจ Alibaba Group ของแจ็คหม่าเนี่ยเกือบ 100% นะครับเกือบทุกธุรกิจของเขา เจอข้อหาผูกขาดครับ โอเคนะยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับยังไงก็สามารถติดตามเรื่องเกี่ยวกับส่องธุรกิจและการตลาดจีนในตอนต่อๆไปได้นะครับผมจะมาอัปเดตให้นะฮะแล้วมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ครับก็หนังสือเล่มนี้นะครับที่ชื่อว่าเงินมาง่ายๆเริ่มง่ายรวยง่ายชีวิตง่ายๆด้วยวิธีการขายของออนไลน์สูตรลับ Warketing นะครับซึ่ง Warketing เนี่ยเป็นสูตรลับเฉพาะผมนะมันแปลว่าสงครามการตลาดนั่นเองนะครับทีนี้หนังสือเล่มนี้ปกติแล้วราคา350 บาทนะเห็นป่ะฮะ350 บาทแต่ผมแจกฟรีนะพร้อมโบนัสคลิปวิดีโออีก17คลิปที่อธิบายต่อเนื่องจากหนังสือเล่มนี้อีกทีครับทีนี้ถ้าเกิดคุณสนใจนะครับสามารถแอดไลน์แอดวรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามเงื่อนไขการรับหนังสือเล่มนี้ได้นะครับถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณคิดว่าเขาอยากจะรู้นะครับแล้วก็เขาได้ประโยชน์กับคลิปนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆวันครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ